พี่น้องจ๋า บรรยากาศดีดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ทัดดาวสิมีของเล่นชิ้นใหม่มาให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง ก็สิเป็นของเล่นช่วงที่แบบว่า มักเฮ็ดยามช่วงต้นข้าวแก่ หรือว่าช่วงเกี่ยวข้าวเด้อจ้าพี่น้อง ยามเป็นเด็กน้อยทัดดาวเชื่อเลย ว่าผู้ใดก็ต้องเคยเล่นสิ่งนี้จ้าพี่น้อง นั่นก็คืออะไรเอ่ย แต่ พระอภัยยังไม่มา ลาลาลา อันนี้เป็นปี่จากต้นข้าวเด้อจ้าพี่น้อง เฮากะสิ โดยการเลือก เฮากะสิเลือกเอาอันจากต้นข้าวที่แก่แล้ว หรือว่าตอต้นข้าว หรือเอิ้นว่าตอเฟียงนั่นแหละจ้าพี่น้อง ว่าอันต้นมันแก่แล้วที่ว่าเฮาเกี่ยวแล้วเนาะพี่น้อง เฮากะสิเอาอันมาเฮ็ดจั่งซี้เนาะพี่น้อง เฮากะสิ ที่ว่ามันเรียกให้มันมีหม่องขอจั่งซี้เนาะ เอามาแล้วก็ อันนี้เขาสิเอิ้นปี่ไพลินจ้าพี่น้อง เคยเห็นบ่จ้า เฮากะสิบีบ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  แล้วก็สิเฮ็ดจั่งซี้ นี่ล่ะ เห็นมันเป็นจั่งซี้ แล้วก็ทดลองเบิ่งบัดเทื่อนี้ โอ้ย พี่น้องม่วนบ่คะ นี่ล่ะจ้า ปี่วิเศษของทัดดาว